มาดูเรื่องราวนี้กันบ้างนะครับ กรณีคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับ เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่คุณไพบูลย์เนี่ยมีการยุบพรรคของตนเองนะครับที่จำกันได้สมัยตอนเลือกตั้งเนี่ยนะครับพรรคของคุณไพบูลย์ที่มีการน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้านะครับที่สโลแกนของพรรคแกนะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสงสัยครับว่ากรณีที่คุณไพบูลย์เนี่ยยุบพรรคตนเองแล้วไป เข้าร่วมพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับอาจจะมีการเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญหรือว่าข้อกฎหมายข้อไหนหรือไม่นะครับและให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณไพบูลย์ว่าต้องพ้นสภาพการเป็นสสหรือไม่นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็ศาลรัฐธรรมนูญก็มีการอ่านคำวินิจฉัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยครับมันคือสส60 คนเนี่ยเขาเข้าชื่อครับยื่นประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ และทางสภาเนี่ยก็ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณไพบูลย์นะครับว่าต้องพ้นสภาพการเป็นสสหรือไม่ ย้อนไปครับคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะครับเติบโตจากการเป็นอดีตสวนะครับกลุ่ม40สวนะครับภายหลังเกิดรัฐประหารขึ้นครับก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นสปช.สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับ และ ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญของชุดอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณครับ ภายหลังการรัฐประหารเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งครับคุณไพบูลย์มีการจัดตั้งพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคประชาชนปฏิรูปหรือว่าพรรคที่สโลแกนของพรรคแกคือน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ11 เดือนเท่านั้นครับคุณไพบูลย์ยุบพรรค ประชาชนปฏิรูปของตนเองนะครับและไปเข้าร่วมกับพรรคพลังประชารัฐนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องราวนี้เนี่ยก็ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ปัจจุบันว่ามันอาจจะเข้าข่ายในการขัดข้อกฎหมายอะไรหรือไม่ยังไงนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยศาลก็ได้มีการอ่านคดีในการยุบพรรคนะครับประชาชนปฏิรูปของคุณไพบูลย์และไปสมัครเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐว่านะครับอาจจะเข้าข่ายผิดหรือไม่เพราะว่าคุณไพบูลย์เนี่ยยังไม่พ้นสมาชิกภาพตามรัฐธรรมนูญนะครับนี่เป็นการตั้งข้อสังเกตของกลุ่มสสที่เขาไปยื่นเรื่องให้ประธานสภาเนี่ยส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับ ข้อกล่าวหาคำถามที่ถูกตั้งก็คือว่า1เนี่ยคุณไพบูลย์เนี่ยเข้าพรรคพลังประชารัฐได้ยังไงครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยต้องทำหน้าที่หัวหน้าพรรคเก่าคือพรรคประชาชนปฏิรูปอยู่ ตามข้อละเอียดกฎหมายเนี่ยมันยิบย่อยนะครับเพียงแต่ว่าตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบอกว่าต้อง ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคจนกว่าจะชำระบัญชีเสร็จสิ้นนะครับต้องลงลึกไปในข้อกฎหมายผมขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับมันละเอียดยิบย่อยและก็เข้าใจยากนะครับ ข้อที่2ก็คือคำถามก็คือเข้ามาเป็นสสบัญชีรายชื่อได้ยังไงในพรรคพลังประชารัฐครับเพราะว่าคุณไพบูลย์ไม่มีชื่อในปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่แรก แน่นอนว่ามันก็มีหมิ่นเหม่ในการผิดข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะครับนี่เป็นข้อสงสัยที่ถูกยื่นไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความครับศาลมีคำวินิจฉัยมาเมื่อวานนี้ครับอันดับแรกเลยคือการยุบพรรคของคุณไพบูลย์เนี่ยเป็นไปตามข้อบังคับของพรรคการเมืองครับ2เหตุผลที่กรรมการบริหารพรรคเหตุผลก็คือการยุบพรรคก็คือกรรมการบริหารพรรคเนี่ยลาออกกันก็คือพรรคประชาชนปฏิรูปพรรคของคุณไพบูลย์ที่ยุบไปนะครับเหตุผลที่เขาให้ก็คือกรรมการบริหารพรรคเนี่ยลาออกกันและขาดผู้สนับสนุนพรรคครับ วันที่ 6 กันยายนปี 62 กกต.ก็มีมติให้สิ้นสภาพนะครับแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษา อย่างถูกต้องตามระเบียบนะครับต่อมาครับคุณไพบูลย์เนี่ยนะครับก็ต้องหาพรรคให้ได้ใน60 วันซึ่งแน่นอนครับว่าภายหลังจากที่มีการยุบพรรคประชาชนปฏิรูปของตนเองก็ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในทันทีนะครับ และปัจจุบันเนี่ยคุณไพบูลย์ก็ดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ดูแลเรื่องข้อกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับ แน่นอนครับว่ามีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าคุณไพบูลย์เนี่ยเตรียมที่จะยื่นฟ้องพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทด้วยนะครับในข้อหาการหมิ่นประมาทและก็บุคคลอื่นๆที่ ให้สัมภาษณ์สื่อ โพสต์ข้อความต่างๆใส่ร้ายกรณีนี้นะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นบรรทัดฐานทางการเมืองใหม่หรือไม่นะครับแต่นี่ก็ผมและข่าวไวทีนิวก็รายงานคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญมีประกาศออกมาเมื่อวานนี้ครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ